สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำชิฟฟ่อนโรลกล้วยหอมกันนะคะ สูตรนี้ขนมอร่อยนุ่มมากๆค่ะ พร้อมแล้วมาลงมือกันเลย ส่วนผสมของเค้กโรลของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกค่ะจะเป็นแป้งเค้กนะคะ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือป่นค่ะ cream of tartar น้ำตาลทรายนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ ไข่ไก่วันนี้พี่ส้มใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวด้วยค่ะ นมสดค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นนมโรงเรียนก็ได้นะคะ กล้วยหอมงอมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาบดกัน น้ำมันค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เตรียมอุ่นเตาอบนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เตรียมถาดขนาด สิบเอ็ดคูณสิบห้าคูณสอง นิ้วนะคะ ให้ปูกระดาษไขรองไว้ที่ถาดนะคะ กล้วยหอมนะคะ เดี๋ยวนำมาบดนะคะ ชั่งส่วนผสมของของแห้งทั้งหมดใส่ในโถไว้นะคะ อันนี้ในโถนี้นะคะก็มีแป้งเค้กค่ะ ผงฟู เบกกิ้งโซดานะคะ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราคลุกเคล้าเขานะคะ ให้เขาเข้ากัน แล้วก็ทำเป็นบ่อหรือว่าเป็นหลุมตรงกลางแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ก่อน ส่วนผสมของของเหลวนะคะ ประกอบด้วยน้ำมันรำข้าวนะคะ นมสด กลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นให้เราใส่ไข่แดงนะคะ ที่เราแยกไว้แล้วค่ะ ลงไปเลย นี่นะคะ คนส่วนผสมค่ะ ให้พอเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นให้เราใส่กล้วยหอมที่เราบดไว้แล้วลงไปเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเทส่วนของของเหลวนะคะ ใส่ลงไปในของแห้งที่เราทำหลุมเอาไว้ค่ะ โดยแบ่งเทนะคะ สามถึงสี่ รอบแล้วแต่เราเลยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นให้เตรียมโถตีนะคะ นำไข่ขาวค่ะ ที่เราแยกไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะตีเขานะคะ กับน้ำตาลทรายส่วนที่สอง แล้วก็ครีมออฟทาท่าค่ะ จนเขาตั้งยอดนะคะ ตีความเร็วปานกลางจนเขาเกิดฟองหยาบๆ จากนั้นเราใส่น้ำตาลทรายค่ะ ที่ผสมครีมออฟทาท่าลงไปเลย แล้วตีต่อจนเขาตั้งยอดนะคะ แบ่งส่วนของไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปไข่แดงค่ะ แบ่งสัก สามถึงสี่ ครั้งก็ได้นะคะ จากนั้นค่อยๆคนนะคะ คนเร็วๆนะคะ แต่เบาๆจากนั้นเราใช้พายนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วหยุดเลยนะคะ อย่าคนนาน เทส่วนผสมในถาดนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เขาเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้ไม้พายนะคะ เกลี่ยหน้าส่วนผสมนะคะ ให้เรียบเสมอกันทั้งหมดนะคะ นำไปเข้าอบนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะขนมสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนำเขาออกจากเตาได้เลยค่ะ นำขนมนะคะ กระแทกก่อนนะคะ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหดตัวนะคะ จากนั้นนะคะ ยกเขาพักบนตะแกรงค่ะ แกะกระดาษออกก่อนนะคะ เราจะพักเขาจนกว่าเขาจะอุ่นๆเกือบๆเย็นนะคะ เราจะพักขนมจนอุ่นนะคะ เกือบๆเย็นนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้วิปปิ้งครีมนะคะ วิปปิ้งครีมก็คือพี่ส้มใช้เป็นซันวิปนะคะ ตีจนฟูนะคะ เดี๋ยวจะเอามาปาดเขานะคะ วิปปิ้งครีมให้เราใส่ถุงบีบไว้แบบนี้นะคะ จะได้บีบง่ายนะคะ เราจะพลิกขนมกลับด้านนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราบีบวิปปิ้งนะคะ ให้ทั่วขนมเลยค่ะ จากนั้นใช้สเปตูล่านะคะ ปาดเขานะคะ ให้เรียบนะคะ ใช้ไม้นะคะ ไม้ ไม้สำหรับโรลนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นท่อแป๊บก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปข้างใต้กระดาษนี้เลยค่ะ ค่อยๆดันไม้ไปข้างหน้านะคะ ม้วนแล้วก็ประคองเขาค่ะ เราจะจับเขาแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดกันค่ะ หลังจากที่เราแช่เย็นผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดกันนะคะ เราสามารถตัดขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะตัดชิ้นหนึ่งหนึ่งนิ้วหรือว่าสามเซนอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ตรงนี้ ตัดหนึ่งครั้งให้เราเช็ดมีดหนึ่งครั้งนะคะ เราจะตัดขนมไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแพ็คกันค่ะ สำหรับกล่องที่ใส่ค่ะ วันนี้พี่ส้มใส่เป็นกล่องแยมโรลใหญ่นะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากลองทำดูนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้พี่ส้มด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ